สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผม Kongpakdee นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะถามครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าไฟฟ้าที่เราใช้ในปัจจุบันนี้อยู่ข้างทางบ้าง ขับรถผ่านก็เห็นบ้าง ไฟฟ้าพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลมาเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยอาศัยการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็ก หลักการของไมเคิลฟาราเดย์คนนี้เองครับ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฟาราเดย์ได้พบว่าแรงดันไฟฟ้า E ที่เกิดขึ้นในขดลวดเป็นสัดส่วนเดียวกันกับฟลักซ์แม่เหล็กไฟที่ผ่านขดลวดนั้นเทียบกับเวลาสมการก็คือ E เท่ากับลบ d ไฟส่วน dt สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมีทิศทางเป็นไปตามกฎของเลนซ์นะครับ กล่าวคือการเคลื่อนที่ของขดลวดตัวนำผ่านสนามแม่เหล็ก หรือการเคลื่อนที่แม่เหล็กผ่านขดลวดตัวนำทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นในขดลวดตัวนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้จักกันว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีกี่ชนิดนะฮะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีอยู่สองชนิด หนึ่ง เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง สอง เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องแรกที่ใช้ได้จริงในงานอุตสาหกรรมเลยนะครับ ชื่อว่าไดนาโม ซึ่งสร้างกระแสไฟฟ้ากระแสตรงแทนแบตเตอรี่ ไดนาโมที่เราคุ้นเคยประกอบไปด้วยขดลวดเหนี่ยวนำเคลื่อนที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กคงที่ขดลวดเป็นเป็นตัวส่วนที่หมุน เรียกว่าตัวหมุนหรือโรเตอร์ ไดนาโมขนาดเล็ก ใช้แม่เหล็กถาวรเป็นตัวสร้างสนามแม่เหล็ก แต่ไดนาโมขนาดใหญ่ที่ต้องการสนามแม่เหล็กใหญ่ความเข้มข้นสูง จะใช้แม่เหล็กไฟฟ้าที่สร้างจากกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ มาป้อนกลับไปยังขดลวดสร้างสนามแม่เหล็กหรือ field coil วิธีนี้เรียกว่า Self Excitation ไดนาโมเป็นอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้ากระแสตรง จึงต้องมีตัวสลับขั้วหรือคอมมิวเตเตอร์ติดกับปลายขดลวดตัวหมุน เพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลเพียงทิศทางเดียวอ่ะเมื่อเราพูดถึงหลักการทำงานเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาพูดถึงโครงสร้างและส่วนประกอบของเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ แบ่งได้สองส่วน หนึ่ง ส่วนที่อยู่กับที่ สอง ส่วนที่เคลื่อนที่ หนึ่ง ส่วนที่อยู่กับที่ หนึ่ง โครงเครื่องหรือกรอบโครงเครื่องเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ยึดขั้วแม่เหล็กและฝาครอบของเครื่องกลไฟฟ้า และเป็นทางผ่านของสนามแม่เหล็ก เพื่อให้เส้นแรงแม่เหล็กเดินทางครบวงจรทำจากเหล็กหล่อหรือเหล็กแผ่น สอง แกนของขั้วแม่เหล็ก แกนของขั้วแม่เหล็กทำจากแผ่นลามิเนตอัดซ้อนกันจนเป็นแกนขั้วแม่เหล็ก ด้านหน้าจะมีลักษณะโค้งงอตามความโค้งของอาร์เมเจอร์ สาม ขดลวดสนามแม่เหล็กทำมาจากขดลวดทองแดงหุ้มฉนวนพันรอบแกนขั้วแม่เหล็ก และติดตั้งภายในรอบตัวโครงของเครื่องกลไฟฟ้า โดยยึดด้วยสกรูผ่านแท่งขั้วแม่เหล็กมีสองชนิดคือ หนึ่ง ขดลวดสนามแม่เหล็กแบบอนุกรม สอง ขดลวดสนามแม่เหล็กแบบชัน สี่ แปรงถ่านและชุดยึดแปรงถ่านทำมาจากคาร์บอนและแกรไฟต์ทำหน้าที่เป็นทางเดินของกระแสไฟฟ้าที่ออกจากซี่คอมมิวเตเตอร์ไปยังโหลด โดยแปรงถ่านจะสัมผัสกับผิวของคอมมิวเตเตอร์ ห้า ฝาครอบหัวและท้ายทำจากเหล็กหล่อเช่นเดียวกับโครงเครื่อง ฝาปิดหัวท้ายมีตลับลูกปืนฝังอยู่ ฝาครอบหัวท้ายทำหน้าที่รับแรงร่วมกับโครงเครื่อง ส่วนที่สอง ส่วนที่เคลื่อนที่ หนึ่ง แกนเหล็กอาร์เมเจอร์ทำจากแผ่นซิลิคอน หนาประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร สองผิวด้านหน้าฉาบด้วยฉนวนวานิช ผิวด้านนอกเป็นร่องสำหรับใส่ตัวนำขดลวดอาร์เมเจอร์ อัดซ้อนกันจนขึ้นรูปเป็นทรงกระบอก สอง ขดลวดอาร์เมเจอร์ทำจากขดลวดทองแดงอาบน้ำยา ส่วนใหญ่จะพันอยู่ในรูปแบบที่ต้องการ หรือพันขึ้นในฟอร์มวิดดิ้ง แล้วบรรจุในแกนอาร์เมเจอร์ ขดลวดส่วนที่อยู่ในแกนเหล็กเรียกว่าคอยไซด์ ขดลวดส่วนที่ไม่ได้อยู่ในแกนเรียกว่าคอยเอจ ปัจจุบันจะพันขดลวดอาร์เมเจอร์แบบแลบและแบบเวฟ หน้าที่ของขดลวดอาร์เมเจอร์คือผลิตแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเมื่อหมุนตัดกับเส้นแรงแม่เหล็ก สุดท้ายคอมมิวเตเตอร์ทำจากแท่งทองแดงหลายๆแท่ง คั่นกลางด้วยฉนวนไมก้า ความหนาของซี่คอมมิวเตเตอร์ขึ้นอยู่กับพิกัดกำลังของเครื่องกลไฟฟ้า หน้าที่ของซี่คอมมิวเตเตอร์คือรองรับปลายสายของขดลวดอาร์เมเจอร์ และเรียงกระแสหรือเปลี่ยนแรงดันไฟสลับเป็นไฟตรง หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ